หนึ่งอ่ะสองอ่ะสาม ฟักมาแล้ว สีม่วงขาวนะครับน้องๆเลือดทานนะฮะตัวนี้เฮ้ยมาดู status ข้างในกัน เฮ้ยแต่สีโคตรสวยเลยน้องๆ damage ได้น้ำหนักได้ stamina 1,100หรอ นกที่เป็นการภาคภูมิใจนะครับ แล้วก็ฟักออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือนก Pteranodon นะครับตัวนี้เลย พี่อยากให้ลองดูมาก status คือโหดเหมือนพ่อมันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเฮ้ตัวแรกครับน้องๆเจ้าแองกิโลเลเวล 435 เลเวล 450 บอนโตเพศเมีย ของแท้ครับน้องๆนี่ 420 ของแท้ไหมเล่า เลเวล 375 น้องโอ้โห เจ้า NG กับพิการได้กี่เลเวลนะครับโอ้โห30 เลเวลน้องๆ เดียเอาไม่ถูกเลยได้มาอีกตั้ง16เลเวลโอ้โห เอาละครับน้องๆหลังจากที่พี่การนะครับทำการจับเจ้านกปากแรมนะครับที่เราเอาชิปของมันมาชุบนะครับน้องๆได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็พี่มาเจอนกนะครับ Pteranodon อีกหนึ่งตัวนะครับบอกเลยว่าสีโคตรสวยเลยน้องๆนี่เลย สีมันสวยมากนะครับซึ่งมันเป็นเพศผู้นะครับแล้วของพี่มันเป็นเพศเมียไงดังนั้นพี่ก็เลยอยากจะได้นะครับมันไปทำนะครับ สีบัคให้กับนกของพี่การนะครับดังนั้นเราก็จะมาจับมันเลยฮะ <laughs> เห็นอะไรสวยๆงามๆไม่ได้ครับน้องๆจับหมดแหละโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับน้องๆก็ สร้างกระต๊อบก่อนน้องๆนี่กระต๊อบกันแสงแดด เดี๋ยวขอวางกระต๊อบกัน เอาละต้องวางแบบป้องกันแสงด้วยนะครับน้องๆนี่เพราะว่าถ้าเกิดเรานอนแล้วมีแสงเข้ามานะครับเราก็จะนอนไม่หลับนะ โอเค มันยังไม่หายไปใช่ไหม เฮ้ย นอนได้หิวเฉย มีอะไรกินบ้างเนี่ยซอยจุดิเราก็พี่ไปเก็บ airdrop นะครับนี่ได้ที่ขี่เจ้า Pteranodon มาด้วยโคตรดี ทำไมหิวน้ำโอเคกินน้ำก้อน เอาละครับน้องๆตอนนี้ก็กินน้ำเรียบร้อย เฮ้ยอย่าเพิ่งบินไปไหนนะ กลับมาก่อน <laughs> กลับมาก่อนขอนอนก่อนโอเคครับน้องๆหลังจากที่เรานอนนะครับเท่านี้ค่าหิวของมันก็จะเหลือศูนย์แล้ว หวังว่าพี่การจะได้ผสมพันธุ์เจ้า Pteranodon โชว์น้องๆนะครับเฮ้ยแต่แกบินไกลเกินไปแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย บินไกลเกินไปแล้วเฮ้ย น้องๆอย่าให้มันหลุดระยะสายตานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้ามันหลุดระยะสายตานี่ค่าหิวของมันจะเป็นปกตินะครับมันจะไม่หิวนะ เฮ้ย พอหนุ่ม <laughs> ลงพื้นได้แล้ว โอเคเดี๋ยวทำไงให้มันลงพื้นเนี่ย คือเลเวลพี่การไม่สนอยู่แล้วนะครับเลเวลไม่เป็นไรนะเพราะพี่การจะเอา status ของตัวเมียนะแต่สีนี่แหละน้องๆสีของมันนี่แหละ ที่มันทำให้พี่การถูกใจนะคือสีขาวไง ปีกมันเป็นสีขาวเอ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วเจมโบล่าฮะ เอ้านี่จะบินขึ้นไปอีกโอ้โหแกดิ จะต้องให้พี่แบบใช้ความสามารถใช่ไหม ควงควง ปิ้วโดนเถอะ เฮ้ย เกือบโดนเกือบโดน โชว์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  จู เฮ้ย อะไรของพี่วะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยไม่ work ว่ะน้องๆเดี๋ยวมีตัวอะไรมากัดอีกเฮ้ยแกลงมาเถอะได้โปรดเดี๋ยวเจอ raptor อีก เฮ้ยชีวิต เฮ้ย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  ลงมาดิ ลงมา ไม่เมื่อยหรือไงวะบินอยู่นานแล้วนะ มันไม่เมื่อยหรือไงครับน้องๆอ้าว อ้าวเฮ้ย นี่มาเอ้ยเผื่อแป๊บเดียวตกใจนึกว่าหายไปเฮ้ยลงมายังไม่เมื่อยอีกเหรอวะโอ้โห อือหือ แกไม่เมื่อยเหรอ เออลงหัวแล้วลงแล้วปักหัวปักหัวปักหัวลงมา ลงมาลงมาลงมา รออยู่รออยู่ เอาละน้องๆเสร็จพี่ละ นี่นี่ เล็งที่หัวนี่นี่เล็งที่หัวนัดเดียวรู้เรื่องเรียบร้อยครับน้องๆรีบจับเลยก่อนที่จะมีตัวอะไรมายุ่งใส่ยาคูณ10ครับแล้วก็ใช้ kibble ของโดโดใส่เลยอันเดียวรู้เรื่องจับได้แล้ว นี่ โอเคครับน้องๆนี่หลังจากที่จับได้นะครับน้องๆก็ไปพามันไปผสมพันธุ์กันเลยรีบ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  <laughs> เฮ้ย อ้าว ไปตามเรา อย่าบอกนะว่าติดโบล่าอยู่ มาสิ <laughs> มาเร็ว เออโอเคน้องๆเดี๋ยวพี่กาจะพามันไปผสมพันธุ์แล้วเฮ้ย โอ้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 เรากำลังจะได้นกไปแล้วน้อง เฮ้ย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  โอเค มาดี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 ตรงนี้ปลอดภัย <laughs> โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่การจะผสมพันธุ์บนนี้รับรองครับบนนี้ปลอดภัยก็วิธีการผสมพันธุ์นะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะฮะน้องๆเดี๋ยวเป่าให้มันตามเราก่อนนะครับแล้วก็เป่า stop นะครับให้มันหยุดแบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวพี่การขออนุญาต หาอะไรกินก่อนตอนนี้หิวมาก ซื้อผลไม้กินก่อนตอนนี้หิวจัดเอาแครอทมา10 อัน <laughs> โอเคครับน้องๆขอกินแครอทก่อนงำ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  อุ้ยได้รองเท้ามาใส่ฟรีด้วยโอ้อย่างเท่เลยโอเคครับน้องๆหลังจากนั้นก็ เข้าสู่วิธีการผสมพันธุ์กันดีกว่าครับท่านผู้ชมเฮ้ยดีเดี๋ยวจะทำบัคสีด้วยน้องๆ yes จอด แล้วก็ <laughs> ได้มาแล้ว ส่วนต่อไปนะครับก็คือฟีโรโมนแต่อันนี้จะใช้ฟีโรโมนสีแดงนะครับเพราะเป็นสัตว์กินเนื้อโอ้โห60 amber ค่อนข้างที่จะแพงเลยทีเดียวโอเคแต่ไม่ใช่ปัญหาเพื่อการลงทุนเราทำได้อยู่แล้ว เอาใส่ไปในตัวผู้ครับเรากดตรงนี้จืดแบบนี้เลยกด feed แล้วก็ ติ๊กข้างบนแบบนี้น้องๆแล้วก็กด stop นี่มีหัวใจขึ้นแล้วเหมือนเดิมนะฮะน้องๆถ้าน้องอยากได้ status bug นะครับก็มีวิธีง่ายๆก็คือก่อนที่ขีดเหลืองจะเต็มนะครับน้องๆให้น้องๆเป่า stop หยุดไว้นะครับน้องๆเท่านี้นะครับน้องก็จะสามารถให้มันนะครับอยู่นิ่งได้แล้วแล้วก็จะสามารถรีนะครับเอาไข่นะครับมาทำ bug สีแล้วก็ bug damage ได้ด้วยนะครับน้องๆสูตรเดิมของเราเลย รอให้ใกล้แบบครบ 100% นะครับเราก็จะ save เนาะ โอเค80กว่าแล้ว save เลย มาดูกันว่าสีออกมาจะสวยแค่ไหนนะครับ ว้าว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 ขอแบบขาวเผือกเลยได้ไหม <laughs> แต่ถ้าจะให้ดีนะครับน้องๆพี่การแนะนำให้เป็นสีดำนะครับถ้าเป็นนกสีดำนะครับมันจะ bug ธรรมชาติได้ดีกว่าเนาะ เอาเฮ้ย โอ้โหแกเดินไปไหนกันเนี่ย มันเดินมาห่างกันเกิน ต้องทำใหม่เลยเวรกรรม ไม่เป็นไรรอได้ <laughs> รอสักครู่ครับ รอสักครู่ฮะน้องๆ ใจร่มๆใจร่มคือถ้าใช้ฟีโรโมนอ่ะเราจะไม่จำเป็นจะต้องใช้แอร์นะครับในการผสมพันธุ์เนาะหรือว่าในการฟักไข่นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่มีแอร์เราจะต้องใช้นะครับ เอ้ยขอโทษครับถ้าเราแบบไม่ได้ผสมพันธุ์ด้วยฟีโรโมนนะครับเราต้องใช้แอร์ในการฟักไข่นะแบบนั้นค่อนข้างที่จะลำบากนะครับน้องๆแนะนำนะครับให้ปั๊ม amber แล้วก็มาผสมพันธุ์ ด้วยฟีโรโมนจะดีกว่านะครับแล้วไข่ของมันก็จะใช้เวลาไม่นานเลยนะครับในการฟักนะแป๊บเดียวนะครับน้องๆทำให้เรานะครับเห็นผล ของลูกไดโนเสาร์ของเราได้แบบรวดเร็วนะครับดูดิไม่ถึง1 นาทีอะน้องๆดีไหมโคตรดี แป๊บเดียวเอง สิ รอแป๊บเดียวฮะ จะได้รู้แล้วนะครับว่ามันจะออกมา status เป็นยังไงบ้างนะ ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานก่อนนี่เท่านี้นะครับเราก็จะได้ลูกเจ้า Pteranodon นะครับสุดตึงมาใช้งานแล้วบอกเลยว่าตึงแน่น้องๆ เฮ้ยขอเป็นสีแบบสีขาวนะ ขอขาวทั้งตัว สีเผือกอะ <laughs> อยากได้แบบสีเผือกอะให้ฉันหน่อยได้ไหม อยากได้แบบนั้น สีโคตรสวยอะน้องๆดูดิ สวยจริง สวยจริงนะเนี่ย เอาเรามาดูกันว่าการรีครั้งแรกของเรานะครับจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่1อ่ะ2อ่ะ3ฟักมาแล้วสีม่วงขาวนะครับน้องๆขอเคมก่อนโอเคสีปกตินะครับสีไม่บั๊กนะครับแล้วก็ damage อุ้ย damage ได้อยู่นะครับน้องๆแต่น้ำหนักไม่ผ่านนะครับ stamina ผ่านเลือดไม่ผ่านนะครับนี่แหละครับน้องๆคือวิธีการรีนะครับโอ้แต่สีออกมาถือว่าสวยอยู่โอเคครับน้องๆเดี๋ยวพี่การจะขอรีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้ status ที่ต้องการนะแล้วเรามาก็มาพบกันใหม่นะหรือไม่ก็อาจจะได้สีพิเศษพิเศษพี่การก็จะ เอานะครับโอเคขอรีสักแป๊บหนึ่งน้องรักของพี่ โอเคฟักไข่ออกมาแล้ว รอฮะรอ คุณน้องๆมาดูตัวนี้สิ เฮ้ยดูสีดิสวยไหม โอ้โหสีโคตรสวยเลยน้องๆว้าว เลือดนะครับเอ้ยเลือดผ่าน เลือดผ่านนะฮะตัวนี้เอ้ยมาดู status ข้างในกันเฮ้ยแต่สีโคตรสวยเลยน้องๆ damage ได้น้ำหนักได้ stamina 1,100 หรอ 1,100 โอ้ stamina ไม่ได้หรอ stamina น้อยไปหรอ โอ้โห stamina ไม่ผ่านน้อง เพศอะไรเนี่ยเพศผู้ โอ้โหแต่ว่าสีโคตรสวยเลยเห็นปะ ท่านผู้ชม เฮ้ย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  มีใครคิดเหมือนพี่การไหมเนี่ยสีสวยมากเลย เห็นเปล่านี่เลยน้องๆว้าว ว้าวม่วงขาวดีพี่บอกแล้ว ถ้าเกิดน้องๆแบบ จะเอาไปผสมพันธุ์หรือว่าจะทำแบบสารต่อนะครับในเรื่องสีนะก็สามารถทำได้นะครับน้องๆเพราะว่าเนี่ยสีมันโอเคแล้วนะถ้าแบบนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับเพราะเราได้บัคสีออกมาแล้วนั่นคือม่วงขาวนั่นเองน้องๆโอ้สวยอะทำไมดี นี่ไงน้องๆดูสิดูสิ สีมันสวยมากเลย โหแจ๋วอะ เสียดายอะ stamina มันน้อยอะ โอ้โห แต่สีนี่เฟี้ยวมากครับท่านผู้ชม โอ้โห damage กับน้ำหนักนี่ผ่านเลยนะ แม่ stamina น้อยไปหน่อยนะ โอ้โหดู สวยอะ โอ้โห ม่วงขาว โคตรสวย อย่างชอบเลยน้องๆสีโคตรตึง เสียดาย stamina ไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเลี้ยงให้มันโตแล้ว เอาผสม เอาสีนี้ โอเคน้องๆตัดสินใจเดี๋ยวรีเอาเดี๋ยวพี่กาจะรีเอานะครับน้องๆโหแต่เสียดายสีโคตรสวยเลยสวยไหมน้องว่าสวยไหมพี่กาว่าสวยนะ สีพี่กาว่าสวยอยู่นะ แต่ แม่ ขอรีเอาแล้วกันโหดูดิ โคตรสวยอะน้องๆนกที่เป็นการภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ฟักออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือนก Pteranodon นะครับตัวนี้เลย พี่อยากให้ลองดูมาก status คือโหดเหมือนพ่อมันเลยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ damage นะครับยังไม่ได้ทำ imprint นะครับอยู่ที่827นะครับน้ำหนักอยู่ที่435นะครับ stamina 2,500นี่เลยนะครับลูกนกที่พี่การภาคภูมิใจนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับเรายังไม่จบแค่นี้ครับน้องๆเนื่องจากว่าพี่การน่ะไปเจอของดีมาน้องๆเดี๋ยวพี่จะพาไปดูว่าพี่เจอของดีอะไรบ้างนี่น้องบอกเลยว่าน่าจับมาก มันเป็นสิ่งที่โอ้โหพี่ภาคภูมิใจมากครับน้องๆแล้วก็อยากให้น้องๆได้เห็นมากๆครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูสิ่งที่พี่การภาคภูมิใจ นี่วะนี่ตัวแรกครับน้องๆเจ้าแองกิโลเลเวล435อันนี้ไม่ได้รีหานะครับมันเกิดเองน้องแล้วพี่บินมาเจอระหว่างที่พี่แบบบินเก็บพวกของขวัญอยู่นะครับพวกกระเช้าดอกไม้นะแล้วพี่ก็ได้นี่นะครับโคมไฟเทคนะครับน้องๆแล้วก็ หน้ากากโดโดนะครับแล้วก็ขนโดโดก็ได้มาเล็กน้อยนะฮะแต่สิ่งสำคัญคือดูพี่ไม่ได้เจอแค่นั้นนะครับที่เป็นของดีมีอีกน้องๆเดี๋ยวโชว์อีกเมื่อกี้แองกิโลใช่ไหมเลเวล435มันยังไม่หมดแค่นั้นน้องๆมีอีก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 พี่ไปเจอตรงนี้อีกพี่บอกเลยพี่เจอแต่ของดี นี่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  ดูน้องเป็นไง เลเวล450บอนโตเพชรเบีย ของแท้ครับน้องๆเป็นยังไง พี่บอกเลยอันนี้คือของแท้เลยครับน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวพี่จะจับนะครับ มันยังไม่หมดแค่นี้ครับน้องๆยังไม่หมด ยังไม่หมดบริเวณนี้ยังมีของดีไม่หมดน้องๆเมื่อกี้เราเจอไป2ตัวแล้วใช่ปะคือแองกิโล435นะครับแล้วก็บอนโต้450นะครับน้องๆมันยังไม่หมดครับพี่เจอของดีอีกครับน้องๆนี่วะ นี่วะ ไม่ใช่หมี มันคือนี่ไงน้องๆ ของแท้ ของแท้เลยน้อง นี่420ของแท้ไหมเล่า <laughs> เป็นยังไงล่ะครับน้องๆเจอแต่ของดีๆฮะบอกเลย เฮ้ย เฮ้ยเจอกวางด้วยเจอแต่ของดีอ่ะบอกเลย เท่าไหร่45นึกว่า450แต่ยังไม่หมดนะครับน้องๆไม่ใช่ว่าพี่การเจอแค่นั้นแล้วจบนะน้องดูอะไรดีครับข้างล่างนี้ เห็นอะไรไหมนี่ อัลฟาคาโน่ทำไมพี่ต้องตื่นเต้นเหรอ เลเวล375น้องโอ้โห พี่บอกเลยนะครับโอ้โห <laughs> ของแท้เฮ้ย บอกเลยว่าของแท้ครับแต่ตอนนี้พี่การไม่มีลูกดอกนะฮะในการจับมันเนาะ อันนี้คือปัญหานะครับเพราะว่าพี่การจะไม่มีลูกดอกในการจับนะแต่นะครับพี่การมีเจ้าไทรเซราทอปไง เดี๋ยว พี่การขอลากลูกนกกลับบ้านก่อนเพราะว่าถ้าเราจะไปบวกมันตรงๆตอนนี้คงจะไม่ไหวนะฮะน้องๆเอาไงดีวะลูกนกของเราก็ ปล่อยไปนี่ก่อนไหม เหลืออีก3 นาทีนะครับเราจะต้องทำอิ่มให้กับเขา เอาไงดี น้องๆ เอาไงดีวะ เรียกเจ้าไทยเรากลับมานี่ดีกว่านะครับน้องๆเดี๋ยวพี่การเรียกเจ้า NG ของพี่การมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวให้ NG นะครับจัดการเจ้าอันฟาก่อนดีกว่าครับน้องๆนี่ของแท้พี่บอกระบบของแท้ โอเค รอสักครู่น้องๆเดี๋ยวเอา NG ไปจัดการอันฟานะครับก็จะปิด คลิปกันนะครับเนื่องจากว่า <laughs> EP นี้บอกเลยว่าได้คุ้ม จัดๆอะ เดี๋ยวเรา NG มาก่อน ให้พี่การไปสู้แบบตรงๆนี่สู้ไม่ได้บอกเลยสู้ไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวพี่การจะบูต บอกเลยเดี๋ยวจัดให้ฮะเดี๋ยวจะบูต คูณนะครับคูณ EXP ไปด้วยนะน้องๆ โอเค เดี๋ยวรอ NG มาก่อน สักครู่ NG ลูกรักของพ่อมายัง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเลเวลจากเจ้าอันฟ้าก่อนนะครับน้องๆฮ่าบอกเลยว่าของดีของแท้ คือระหว่างที่พี่การมาฟักไข่ตรงนี้พี่การก็บินสำรวจไปเรื่อยนะแล้วพี่การก็เจอของดีอย่างที่น้องๆเห็นครับ ลิงคิงคองนะครับลิงกอริลล่านะแล้วก็บอนโต้เจ้า แองกิโลนะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวพี่การจะจับไปให้หมดทุกตัวที่พี่การเจอเลยนะ โอเค เปิดใส่สร้อยก่อนนะครับน้องๆแล้วก็ ไม่เป็นไรลุยเลยโอเค เอาละน้องๆฟาร์มเบอร์รี่มานิดหน่อย เดี๋ยวก่อนจะไปพี่การขอ boost ก่อน เรามา boost EXP กันครับโดยการเก็บคูณ2มาก่อนนี่คูณ2กีก้าโอ้โห ถ่ายรูปเป็นหลักฐานด้วย กูซากิก้านี่มันเขากีก้านี่หว่า โอเคครับน้องๆเดี๋ยวเราลงไปเลย ลงไปตรงนี้แหละ จะตุยไหมเนี่ย อ้ว <laughs> เฮ้ยดีกับตุยโอเคครับตอนนี้เรามีคูณ3แล้วถูกปะน้องๆนี่นะครับ คูณ3แต่ยังไม่จบเท่านั้นน้องๆไปต่อฮะ พี่การต้องการมากกว่าคูณ3ครับน้องๆดังนั้นพี่การจะซื้อ อันนี้ไปด้วยฮะ <coughs> อุ้ยขอไปครับ นี่ คูณ3เพิ่มอีกตอนนี้นะครับเราก็ได้เป็นคูณ9เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะน้องๆเป็นไงของแท้พี่บอกเลย ลุยไปที่เจ้าอันฟ้าเลยครับ ของเท พี่บอกเลยบอกของเทว้าวแถวนี้มีรังบีเวอร์เยอะด้วยโอ้โห แถวนี้มันจะทำให้เรารวยจริงๆนะน้องๆบอกเลย โคตรดีนะบรรยากาศแถวนี้ เก็บตกบรรยากาศให้ดีเลยแล้วก็โอ้ยพี่จะจับฟางด้วยนะอนาคตอะน้องๆ จับทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยเอาไปผสมพันธุ์ฮะ ไหนไหนไหนเจ้าอันฟ้าพี่มาแล้ว <laughs> โอ้โหเลือด80,000น้องๆ ของแท้พี่บอกเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ศึกชนน้ำหมอ นี่ <laughs> มาดิเอาดิในน้ำหมอ <laughs> เอาเลยไม่ต้องรูปแล้วขวิดเลยมาดิลอยน้ำสู้ มาดิหุยมันก็ตึง หุย โอ้ยน้อง มันแรงกว่าวะโอ้โหเฮ้ยแบบนี้ต้องชาร์จ มาดิ NG บอกมาดิก็มาดิครับ NG บอกมาเลยมาเลยสู้ตายนะ NG บอก อันฟ้าเหรอโอ้โหเลเวลโคตรเยอะ ไม่ต้องใช้คูณก็ได้ NG บอกนี่เน่ แต่ถ้าใจให้ดีนะครับน้องๆใช้คูณดีกว่า <laughs> ใช้บักคูณก้องเหรอ ไม่ใช้ดีกว่าฮะใช้เดี๋ยวไม่มัน มาดิใช้เดี๋ยวไม่มัน มาดิครับงั้นนะ เปลี่ยนใจใช้ดีกว่าน้อง เพราะว่า ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวมันหาย เหมือนกันน้อง เหมือนกันน้อง มาดิควิดกับควิด มาดิควิดกับควิด เอาดิ <laughs> ใครจะแรงกว่ากันนี่แน่ควิดกับควิด มาดีมาดี เหมือนกันน้อง มาดีมาดี เอาเฮ้ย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  อะไรครับเนี่ย ไอ้ เธอระเบิดไอ้เธอระเบิด ยังพี่ยังตึงอยู่ มาสิครับอันฟ้า เหลือ20,000แล้ว โอ้โห โอ้โหมันสุดยอดเลยวะ โอ้โห โอ้ยกดอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โหน้อง9,000 มาดิไปดิ จบยัง เรียบร้อย กระเด็นกระดอนกระจอนกระจายไปเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์ไอ้เจ้าเทอระเบิดก่อน มาดูดีว่าได้รางวัลเป็นอะไรบ้างอุ้ยบูปิ้นหอกน้องๆแล้วก็ได้หน้าไม้ใหม่มา1อัน damage 229นะครับ เทียบกับของเราอันไหนแรงกว่ากันเนี่ย อุ้ยอันเดิมแรงกว่า ไงท้องไงไส้ไปสิครับ หรือว่าของแท้น้องๆเฮ้ยเดี๋ยวพี่การลงไปแล่หนังก่อน เอาหนังมาเอาหนังมา เอาหนังมาด้วยท่านผู้ชม โอ้ตัวนี้เลเวล330เลเวลเยอะซะเหลือเกินมาดูเลเวลกันดีกว่าครับน้องๆว่าเราได้มากี่เลเวลโอ้โหบอกเลยพี่การดวงดีนะเนี่ย เจอแต่ของดีๆฮะ เดี๋ยวไอ้คิงคองตัวนั้นยังอยู่ไหม คือเป้าหมายพี่การนี่ต้องจับมันนะฮะเฮ้ยมันวิ่งไปอยู่ตรงนั้นไหมน่ะใช่ตัวเดียวไป ตัวเดียวกันปะเนี่ย160 270นี่ยังอยู่ครับน้องๆ โอเคหวานเจี๊ยบ เฮ้ย นกบักสีเนี่ยตัวเนี้ยเอาไปทำสีบัก <laughs> เฮ้ยน้องๆเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมมาดูเลเวลกันดีกว่านะครับว่าเจ้า NG ของพี่การได้กี่เลเวลนะครับโอ้โห30เลเวลน้องๆ เกินไปปะครับเนี่ย ค่าอัลฟาตัวเดียวได้มา30เลเวล โอ้โห แล้วตัวละครพิการล่ะ โอ้โหได้มา16เลเวล เอาเฮ้ย NG ไปไหนเฮ้ย NG มึงจะไปฆ่าเขา โอ้โหน้องๆสุดยอดไปเลยครับ โอ้โห สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยวพี่การขอ up damage เลย โอ้โห damage ขึ้นไป 2,000 ครับท่านผู้ชมโคตรโหดนะ NG เกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มาดูเลเวลตัวละครของพี่การบ้างครับน้องๆโอ้โห up อะไรดีอะ up ไม่ถูกเลยได้มาอีกตั้ง16เลเวลโอ้โห น้ำหนักก็ต้องมาละ up ไม่ถูกเลยน้องๆตอนนี้ damage นิดหน่อย แล้วก็เลือดน่าจะพอแล้วครับ damage ไปให้หมดเลยก็ได้นะฮะ โอ้โหตอนนี้พี่การเลเวล58แล้วน้องๆของแท้ โอ้โหบอกเลยว่าของแท้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย คุ้มค่ะ อัลฟาตัวเดียวบอกเลยว่าโคตรคุ้ม โอเคครับน้องๆก็เอาเป็นว่า EP นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาเริ่มจับเจ้าลิงกอริลลาตัวนั้นเป็นตัวแรกเลยนะครับน้องๆฮ่าฮ่าบอกเลยว่าโคตรคุ้มเป็นไงเฮ้ยอยากเลเวลขึ้นเร็วๆนะครับน้องๆก็หาอัลฟาเลเวลสูงๆเมื่อเจอนะครับก็จัดการมันบิ้วคูณมาให้เต็มที่เลยนะครับน้องๆแล้วก็จัดการมันได้เลยนะบอกเลยว่าโคตรคุ้มโอเคครับสำหรับ EP นี้พี่กันก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยว EP หน้าเรามาจับเจ้ากอริลลากันครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่ละตัวที่พี่กันเจอเลเวลสูงๆทั้งนั้นเลย <laughs> ถามว่าทำไมพี่กันต้องจับเจ้ากอริลลาก่อนเพราะว่าอย่างที่แจ้งไว้ครับยังไม่มีลูกดอกยาสลบ <laughs> โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ เจอกันแน่กอริลลา